ตอนนี้รายงานสดจากช่องอมรวยทีวีนะคะ พบชายลักษณะตุ้งติ้งที่กำลังจะคิดสั้นนะคะ กระโดดลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้กูขึ้นมาแล้วมึงอย่างนี้เหรอ
ได้ยินใช่ไหมได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยินกำลังรอเจ้าชายขึ้นมาช่วยอยู่เหมือนเจ้าหญิงไงลาพันเซลอ่ะ
อันนั้นเขาผมยาวนะ
ก็นี่ไงนี่ผมออกจะยาวเนี่ย
เปิดรายการหน่อยเปิดรายการหน่อย
เออเดี๋ยวถักเปียกัน ครม.คุยเรื่อง Ment
อ่าคำถามแรกเขาถามว่า
ฮะ
ไหนบอกได้ยินไง
เออ
ได้ยิน
น่าจะเกี่ยว
ว่าไง
น่าจะเกี่ยวกับสุขภาพหูแหละ
อ๋อ
เออ
อันนี้กูได้ยิน
คอมเมนต์แรกถามว่าผมเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านมากเลยครับแก้ปัญหายังไงดี
สงสัยไม่ได้ยิน
จริงวะเนี่ย
ว่าไงนะ
เขาถามว่า
เออ
ผมเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านมากเลยจะแก้ปัญหายังไงดี
เนี่ยเสียงดังรบกวนหูฉันมากเลยเนี่ยบอกเขาเลยแนะนำเขาเลยบอกให้เบาๆหน่อยหนวกหูทำไมต้องตะโกนพูดเบาๆไม่ได้ยินไง
อะไรนะ
ก็บอก บอกข้างบ้านให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นไป
ไม่ตัดผมอ่ะ
ฮะ
เขาบอกผมเสียงดังรบกวนก็ตัดผมออก
เออ
เสียงใครเสียงใครมายุ่งวุ่นวายน่ะ อยากเข้าอยากมีซีนใช่ไหมอยากจะมีส่วนร่วมเห็นครม.คนดูเยอะหน่อยอยากมีส่วนร่วม เออไม่เหมือนแบบไอ้แก่เกินเกมที่เปิดการ์ดกิ๊กก๊อกเฮีย
หลังมันเงียบไปไงก็เลยมาทำคอนเทนต์หน่อย
อ๋อเติมเหรอเติมอ๋อโอเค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 
อ่าคอมเมนต์ต่อไปจากคุณธนาฮิมสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวไม่เผ็ดป้าร้านข้าวก็เลยบอกว่าปกติไข่ดาวมันก็ไม่เผ็ดอยู่แล้วเปล่า ผมควรบอกเขายังไง
บอกเขาว่าป้าไม่เอาแล้วเดี๋ยวกูไปกินร้านอื่น
หาร้านที่คุณรู้เรื่องดีกว่า
เอออีป้าเนี่ยถึงว่านะขายของไม่ดีเพราะเป็นคนอย่างนี้แหละ
เออต่อล้อต่อเถียง
เออ
อ่าคอมเมนต์ต่อไปแมลงเม่ามันบินมาทิ้งปีกไว้เต็มพื้นเลยแบบนี้มันเดินกลับบ้านยังไงอะ
มันมีปีกอะไหล่เหมือนรถอะแล้วก็เพื่อนมันก็มาช่วยเอาแม่แรงอะยกตูดมาแล้วก็เปลี่ยนเออแล้วก็ไปต่อได้แม่ก็แมลงเม่าก็ไปถอดปีกที่บีควิกได้
อีกแบน
ไม่คิดเยอะอะคนอะก็
ช่วยได้
เออ
ทิ้งปีกแล้วเดินไงก็มันไม่ได้ทิ้งขา
เออ
เออ
อี พี หน้าเดี๋ยวมึงเข้ากล้องด้วยเลย เก่งจริงๆ
อ่าคอมเมนต์ต่อไปจากคุณพีพายาเวลาตำรวจจับหมวกกันน็อกเขาจับคนใส่ด้วยหรือเปล่าไม่งั้นจะได้ขายหมวกกันน็อกทิ้ง
เออเนาะ
ไม่ใช่เขาจับที่มึงไม่ใส่หมวกกันน็อก
อ๋อ
ก็จะมาจับหมวกกันน็อกทำไมของเขาเองก็มี
อ๋อ
อ่าคอมเมนต์ต่อไปสาวที่คุยด้วยเขาถามผมว่าผมราศีอะไรผมเลยบอกไม่แน่ใจน่าจะสีเทามั้งแล้วเขาก็ไม่ทักมาอีกเลยผมพลาดอะไรเหรอ
เขา เออเขาไม่ทักมาไม่ใส่เขาไม่ส่ง message มาด่ามึงก็ดีแล้วลาหมายถึงรารอเรือราศีราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะถูกหวย พักสักครู่ครับ
เอาแค่นี้เลย
หมอโจ้ฟันผุ
ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะเราอะเลยพันผู
ฮะพูดอะไรอ่ะ
เออมันจืดตรงนี้แหละเออ ต่อไปจากคุณแทนผมถามแม่ว่าหุงข้าวต้องทำยังไงบ้างแม่บอกมาว่าข้อหนึ่งผมรอมาสี่วันแล้วยังไม่รู้เลยว่าข้อหนึ่งคืออะไรเมื่อไหร่จะได้ไปข้อสองสักที
เอาข้อนิ้วหนึ่งหรือมึงจะเอาข้อนิ้วกลางไหม
โอ้ซูบอกเลย
ข้อ มึงก็เอาเอฟเฟกต์ปิดไว้สิข้อหนึ่งหมายถึงเอาข้อนิ้วเนี่ยข้อนิ้วโป้งข้อนิ้วก้อยเนี่ยข้อหนึ่ง เอาน้ำไม่เกินข้าวข้อหนึ่ง
ไม่เคยทำไงชี้ดิเฮ้ยไม่นิ้วก้อยนิ้วโป้งอะไรเลอะเทอะ
ข้อมือ ลงไปเลยแล้วก็เป็นข้าวต้ม
สรุปเขาต้องยังไง
ไปซื้อข้าวเปล่าไปตลาดอะไป ขายหม้อหุงข้าวทิ้งซะ
อ่าคอมเมนต์ต่อไปจากคุณเจมี่ เวลาเราป่วยทำไมแม่ชอบโทษว่าเราเล่นโทรศัพท์เยอะเกินไป
ไว้วันไหนแม่กับพ่อป่วยนะเอาคำนี้ไปใช้วันนี้พ่อแม่เล่นหนักกว่าเราถามแม่โปรดิวเซอร์แป้งเล่นโทรศัพท์หนักปะ
หนักไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ความสว่างเนี่ยเท่ากับไฟหนำบอล ก็คือหนูนอนกับแม่แล้วเวลาแม่เปิดจอขึ้นมาทีหนูนึกว่าเช้าแล้ว
แต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าเล่นมือถือจนป่วยอ่ะพ่อแม่ admit แล้วนะทุกวันเนี้ย
ใช่
เล่นแบบ
เออพ่อแม่นี่ผู้ป่วยติดเตียงนะบอกให้เอ้ยเดี๋ยวความในใจอะไรของมันนักหนาเนี่ย
ใช่
มันมีปมอะไรป่าต๊อปเนี่ย
เล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยแม่
ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้เขาเลิกแล้วเขาเล่นแท็บเล็ตแทน
เปลี่ยนไซส์
หนักกว่าเดิมทีนี้
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณสารัตอยู่เช้าอีกแล้วจ้า เมื่อวาน
ไม่มีอะไรทำเหรอสาระอยู่เช้าเนี่ย
มาทุกตอนเลยอะไร
ขยันเม้นจริงๆไก่เพชรกัญญาสองคนน่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
ไปหาช่องดีๆดูไปมึงสองคนน่ะ
คุณธนาฮิมอีกคนนึง ดีแล้วเม้นเถอะเม้นเยอะๆ
ช่วยโปรดิวเซอร์แป้งทำงาน
เออเขาบอกว่าเมื่อวานมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาถามผมว่าอยู่ไหนเมื่อไหร่จะกลับผมรู้ทันเลยรีบวางเลยอันตรายจริงๆพวกมิจฉาชีพเนี่ย
ใช่
บอกเลยไม่ได้ไม่ได้กินผมหรอก
โอ้
ใช่อันนี้ไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์อันนี้เมียมึง แล้วพอมึงวางไปเนี่ยพรุ่งนี้มึงได้เข้าโรงพยาบาลแน่ เออไม่ใช่มิจฉาชีพอันนี้น่าจะมิดด้ามมาดูทรงแล้วอะ
เออต่อไปก็รับเขาด้วยนะอย่าไปวางเขานะ
เอออย่าไปว่างอย่าไปว่าง
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณวันชยานันท์ผมเห็นตู้บริจาคที่วัดหลวงพ่อบอกว่าให้ใส่ตามความหล่อได้เลยผมก็ใส่ไปหนึ่งร้อยแต่ว่าหลวงพ่อเขาทอนมาเก้าสิบเก้าบาทหมายความว่ายังไง
ก็ไอเอาเงินเก้าสิบกว่าบาทนะเก็บไว้แล้วไปหาหมอที่ยันฮีซะนะเผื่อช่วยได้
หันไปมองหน้าหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อแรงมาก
แรงมาก ต่อไปจากคุณพินอคคิโอคิดว่าตัวเองสูงหนึ่งร้อยแปดสิบมาตลอดแต่พอไปวัดเท่านั้นแหละ เจอพระ
ฮะ
แสดงว่าเบนนี้ไม่ work
ตะกี้รถมันวิ่งผ่าน
ขออีกที่ขออีกที่เผื่อ work เผื่อ work มันไม่ได้ยิน
โอเคคิดว่าตัวเองสูงหนึ่งร้อยแปดสิบมาตลอดแต่พอไปวัดเท่านั้นแหละเจอพระ
อะไร
มุกรวบรัด
ไปซะไปไปเดี๋ยวกูถีบแกท้องไหนไส้ไป ไม่ใช่คนถามนะป่าต๊อบไปซะ
อ้าวอ้าว
อ่ะคอมเมนต์ต่อไปจากคุณภูวดลบอยเจ๊ครับถ้าเราเติม เอส หลังคำว่าเพื่อนเราจะได้เป็นมากกว่าเพื่อนไหมครับ
อ๋อต้องเติมเออ friend เออไงมากกว่าเพื่อนไงเออเติม S มันเป็นพหูพจน์เฉยๆ
เออมันหลายเพื่อนเฉย
อ๋อ
เออน้ำเพื่อนหลายคนมากกว่าเพื่อนต้องเติม er ถ้าเป็นแบบเพื่อนที่สุดหรือแบบว่าสุดทางของเพื่อนก็เติม est เป็น s ไป
อืม
เพื่อนเนี่ย
อันนี้เป็นไวยากรณ์นะอาจารย์ดำสอนมาอันนี้ไม่เอาฮาเนี่ยวิชาการ
แต่หนูว่าเขาไม่น่ามาถามเราเขาน่าจะไปถามคนของเขามากกว่า
ไอ้ เก่งจริงๆเรื่องพวกนี้ เก่งจริงๆ
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณวราพล เจ๊ครับ มีเพื่อนมาปรึกษาว่าหนูชอบกัดสายไฟมีอะไรกันไหม ผมเขินเลยอยู่ๆก็มาถามอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เขาไม่ได้ชวนไปเอากัน หมายถึงมีอะไรมากันไม่ให้หนูกัดสายไฟไหมนี่โอ้โหนี่จิตใจนี่หมกมุ่นมากเลยนะ
หนูว่าในใจเขาหวังแหละเขาเลยคิด
เออดูดูโรคจิตชิบหายเลย
<laughs> ต่อไปจากคุณพรีดราร์โพเกอร์ วันนี้เดินสะดุดทั้งวันเลยเป็นไปได้ไหม ถ้าจะเป็นเพราะว่าซุปไก่สกัด
โอ้ยคลาสสิกเลย อันนี้คลาสสิกเลย
โอ้
เดินเข้าเซเว่นดูแล้ว
กลิ่นมันแรงฉันว่าเอาแค่โอวัลตินก็แล้วกันโอวัลตินเมาส์สกัดอร่อยกว่าถูกกว่าด้วย
กินง่าย
เออ
แค่นี้เหรอ
คิดว่ามีอะไรมากกว่านี้ไหม
จากคุณบีเซอร์ ไปถอนเงินมาห้าร้อยธนาคารบอกว่าเงินไม่พอ งงมาก ไม่มีเงินแล้วมาเปิดธนาคารได้ยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เงินธนาคารไม่พอเงินมึงในบัญชียังไม่พอไม่ใช่ธนาคารที่จนมึงอะจนธนาคารเขามีเออ
อ่ะคอมเมนต์สุดท้ายจากคุณทิติวัฒน์อัดคลิปเจ็บไหมครับเจ๊
โอ้โหเราอัดทุกวันเลย
ทางนั้นกูคงเป็นเดอะฮักแล้วแข็งแรงมากไม่ใช่อย่างนั้นสิอัดคลิปไปถึงว่าเอางานเอาคอนเทนต์มาให้พวกแกได้ดูได้มีความสุขกันไม่ใช่ไปใช้กำลังกับคลิปแบบนั้นเออก็มีความสุขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกด subscribe ให้ด้วยนะสี่ช่องทางข้างหน้าตรงนี้เลยเจ๊ดำเจ๊ดำ Official ฝากด้วยนะแล้วครบ หนึ่งแสนสองหมื่น sub เมื่อไหร่
อ่าไม่ต้องพูด
ให้ให้แป้งให้แป้งไลน์แป้งบอกไปเว้ย
ไปเว้ย
แค่เนี้ยเหรอ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค